คุณผู้ชมคะมีการคาดการณ์มูลค่าการใช้จ่ายทางด้าน IT ทั่วโลกในปี 2566 นะคะว่าจะเติบโตได้ 2.4% ค่ะ ถึงแม้ว่าเงินเฟ้อนั้นจะมากดดันกำลังซื้อของผู้บริโภค แต่ว่าค่าใช้จ่ายหรือว่าการใช้จ่ายต่างๆของภาคองค์กรต่างๆนั้นยังคงเติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ได้จาก UpSwing คลิปนี้ค่ะ
การ์ทเนอร์ Inc. นะคะซึ่งเป็นบริษัทวิจัยและให้คำปรึกษาชั้นนำของโลกค่ะได้มีการเปิดเผยคาดการณ์มูลค่าการใช้จ่ายด้าน IT ทั่วโลกในปี 2566 นะคะได้บอกว่าจะเติบโตเพิ่มขึ้น 2.4% จากปีที่แล้วคิดเป็นมูลค่ารวม 4.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐลดลงไปจาก 5.1% เมื่อเทียบกับการคาดการณ์ของไตรมาสที่แล้วขณะที่เงินเฟ้อค่ะยังคงตัดกำลังซื้อของผู้บริโภคแล้วก็ส่งผลให้การใช้จ่ายด้านอุปกรณ์ IT นั้นเติบโตลดลงแต่ก็คาดว่ามูลค่าการใช้จ่าย IT ขององค์กรในภาพรวมจะยังคงเติบโตอย่างแข็งแกร่งนะคะ จอห์น เดวิด เลิฟล็อก รองประธานฝ่ายวิจัยบริษัทการ์ทเนอร์บอกว่าทั้งผู้บริโภคและก็องค์กรธุรกิจกำลังเผชิญกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่แตกต่างกันอย่างมากค่ะขณะที่ภาวะเงินเฟ้อก็กำลังส่งผลร้ายแรงต่อตลาดผู้บริโภคและมีส่วนทำให้ธุรกิจแบบ B2C จำนวนมากเลิกจ้างพนักงานขณะที่ภาคองค์กรค่ะก็จะมียอดการใช้จ่ายด้าน IT เพิ่มขึ้นกับโครงการดิจิทัลต่างๆถึงแม้ว่าเศรษฐกิจโลกจะอยู่ในช่วงชะลอตัวก็ตามค่ะภาวะเศรษฐกิจที่ผันผวนนะคะได้เปลี่ยนบริบทการตัดสินใจของภาคธุรกิจแล้วก็ยังเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้บริหาร IT นั้นเกิดความลังเลมากขึ้นและตัดสินใจล่าช้าหรือต้องจัดลำดับความสำคัญของงานกันใหม่ค่ะซึ่งเราก็ได้เห็นธุรกิจแบบ B2B ได้ดำเนินการในทำนองนี้ไปแล้วโดยเฉพาะบริษัทที่เน้นลงทุนเกินตัวไปกับการสร้างการเติบโตอย่างไรก็ตามค่ะงบประมาณด้าน
ตัวกับการ
IT นั้นไม่ใช่ปัจจัยขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้และการใช้จ่ายด้าน IT ก็ยังไม่ได้อยู่ในช่วงภาวะถดถอยนะคะ การ์ทเนอร์คาดว่าในปีนี้กลุ่มซอฟต์แวร์และบริการ IT ต่างๆจะเติบโตสูงสุดที่ 9.3% การ์ทเนอร์คาดว่าในปีนี้กลุ่มซอฟต์แวร์นะคะจะมีอัตราการเติบโตสูงสุดที่
และ
9.3% ส่วนบริการ
ส่วนบริ
IT จะอยู่ที่ 5.5% โดยกลุ่มอุปกรณ์ IT นะคะคาดว่าจะเติบโตลดลงถึง 5.1% เนื่องจากทั้งผู้บริโภคและก็องค์กรธุรกิจขยายรอบอายุการจัดซื้ออุปกรณ์ใหม่ๆออกไปก่อนค่ะโดยช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 พนักงานและผู้บริโภคนั้นต่างก็เปลี่ยนอุปกรณ์เทคโนโลยีใหม่เพื่อให้ตอบโจทย์การทำงานและการศึกษาแบบรีโมทมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องแท็บเล็ตแล็ปท็อปแล้วก็โทรศัพท์มือถือนะคะถ้าไม่มีเหตุผลอะไรที่จำเป็นในการอัปเกรดผู้บริโภคก็จะยังใช้อุปกรณ์เดิมต่อไปเป็นระยะเวลาที่นานขึ้นนั่นแน่นอนค่ะว่าจะส่งผลกระทบต่อตลาดสินค้าแล้วก็อุปกรณ์ IT ค่ะสำหรับยอดการใช้จ่ายด้าน IT ของประเทศไทยในปี 2566 นะคะก็คาดว่าจะสูงแตะ 934.9 พันล้านบาทเติบโตขึ้นมา 4.2% จากปีที่แล้วโดยในกลุ่มซอฟต์แวร์และกลุ่มบริการด้าน IT จะเติบโตระดับเลข 2 หลักเนื่องจากองค์กรต่างๆนะคะเพิ่มการใช้จ่ายกับโครงการด้านดิจิทัลค่ะ โดยภาวะเงินเฟ้อ การขาดแคลนทักษะ และปัญหาห่วงโซ่อุปทาน ยังส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อประเทศไทยนะคะทำให้ผู้บริหารด้านไอทีนั้นเกิดความลังเล ชะลอการตัดสินใจ แล้วก็ต้องจัดลำดับความสำคัญใหม่ แม้ว่าจะมีความท้าทายทางเศรษฐกิจเหล่านี้เกิดขึ้น แต่ก็ยังคงเห็นองค์กรท้องถิ่นมียอดการใช้จ่ายในโครงการดิจิทัลเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ขณะที่ตลาดแรงงานที่ตึงตัวนะคะ ก็ส่งผลกระทบต่อยอดใช้จ่ายบริการทางด้านไอทีค่ะ โดยตำแหน่งว่างงานมีอัตราเพิ่มขึ้นในทุกไตรมาส และในหลายประเทศนะคะ ก็มีอัตราตำแหน่งงานที่เปิดรับต่ออัตราการว่างงานต่ำสุดเป็นประวัติการณ์โดยภาวะการแข่งขันแย่งชิงบุคลากรที่มีความสามารถ จะเป็นสิ่งที่ท้าทายการทำงานของผู้บริหารไอทีสำหรับการว่าจ้างพนักงานไอทีที่มีทักษะ
และยัง
และยังจำกัดการเติบโตของบริษัทที่พยายามขยายขนาด โดยปราศจากทีมงานที่มีทักษะจำเป็น การใช้จ่ายด้านซอฟต์แวร์นะคะยังคงเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับตลาดบริการด้านไอทีเนื่องจากบริษัทต่างๆต้องการดึงพนักงานที่มีทักษะด้านไอทีจากภายนอก
เช่นเดียว
เพื่องานวางระบบและสนับสนุนการทำงานในองค์กร ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ก็อย่างเช่น มูลค่าใช้จ่ายด้านบริการให้คำปรึกษา คาดว่าจะสูงแตะระดับ
คาดว่า
264.9 พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปีนี้ เพิ่มขึ้น
เพิ่ม
6.7% จากปีที่แล้วค่ะ ผู้บริหารไอทีกำลังประสบความล้มเหลวในด้านการแข่งขันชิงตัวพนักงานที่มีทักษะนะคะ โดยยอดการใช้จ่ายบริการด้านไอทีนั้นกำลังเติบโตเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วกว่าบริการภายในอื่นๆขององค์กรในทุกอุตสาหกรรมค่ะ พนักงานไอทีระดับหัวกะทิก็กำลังโยกย้ายจากการเป็นผู้บริหารไอทีขององค์กร ไปสู่การเป็นผู้ให้บริการทางด้านเทคโนโลยี พร้อมกับมีความต้องการค่าจ้างเพิ่มขึ้น ขณะเดียวกันก็มองหาโอกาสในการทำงานแล้วก็พัฒนาทักษะใหม่ๆค่ะ
ขณะเดียว
การคาดการณ์แนวโน้มการใช้จ่ายด้านไอทีของการ์ทเนอร์นี้นะคะ ใช้การวิเคราะห์อย่างเข้มข้นของยอดขายจากผู้ค้าและให้บริการหลายพันราย ครอบคลุมผลิตภัณฑ์และบริการด้านไอทีทั้งหมด การ์ทเนอร์ใช้เทคนิคการวิจัยปฐมภูมิ เสริมด้วยแหล่งข้อมูลทุติยภูมิที่เชื่อถือได้ในการสร้างฐานข้อมูลที่ครอบคลุมตามขนาดข้อมูลของตลาดสำหรับเป็นฐานการคาดการณ์ค่ะ
ในการ ข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นประโยชน์อย่างมากกับบรรดาผู้บริหารต่างๆแล้วก็การลงทุนทางด้าน IT ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือ UpSwing ในช่วงเช้าวันนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของ 3PlusNews สำหรับวันนี้แอนชมพนุชภัทรคจีลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ